คิมเบอร์ลี่ทำทะเลเดือด มุ่งทุ่มพื้นสีเหลืองสดใสนั่งโพสท่าสวยเด็ดๆขาวขาวออร่าทะเลเดือดเลยจ้า เมื่อคิมเบอร์ลี่หวานใจพี่หมากปริญเช็คอินทะเลจังหวัดกระบี่ พร้อมกับอัปเดตภาพความสดใสลงในชิวๆซึ่งแคปคิม ลงรูปแรกทำให้ทะเลไฟลุกกันที่เพราะนั่งโพสท่าอยู่ ที่ริมสระว่ายน้ำในชุดว่ายน้ำที่ทำ พีซสีเหลืองสดใสตัดกับภาพธรรมชาติทั้งสวย ทั้งเลยทีเดียว